ตอนนี้ถึงท่าลาดแล้วค่ะกำลังเตรียมตัวลงรถนะคะ พ่อปูนหาที่เทียบอยู่นะคะนี่ กำลังสีลงรถ พ่อจ๋าจอดได้ยังพ่อจ๋า เอาจนว่าเมื่อยเอเล่ แม่จ๋าแม่จ๋าขอเขาเต่านี่บ่หยุดหยุดหยุด เอานะโมลงก่อนไปหยังบ่ต้องพ่วง เอาลงไปมัดใส่ต้น อะ เอ๋ยันบ่ลงนี่
อ๋อมันเกี่ยวกับพวก พ่อแม่เขาอ้วนอ้วนกลับเลยครับ เออนั่งอยู่บนล่ะ นั่งเป็นหมู
แฮ่แฮ่แฮ่อ่านี่
นั่งเป็นหมูลูกชายครับ ลุงจะละมามากล้าลากันมาอย่างนี้กินหมูกัน
นะโมต้องมีเพื่อนครับหนูอยู่คนเดียวไม่ได้เอาเอา
ต้องมีหมู
ไป อาลาฮอดบ้านเล่หุ่นก็บอกแม่เขานะคะนี่ อ่ะอ่ะอ่ะ
อย่ามาหาหมูพี่หลายบอกหมูพี่ หลายมาบ้านเกิด เอา
เอาไปกินน้ำใส่ยางเงาบ่ น้ำไหลบ่ลุงเสา
ตักเอาตักเอาเดี๋ยวจะ
น้ำไหลบ่
ก็ให้กินไปเอามาตักเอา
เปิดใส่คู่ไว้เห็นนี่ เปิดใส่ถังตัวนั้นไว้นี่
โอ้ยเอากันแล้วบ้างไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมไง
บ่ถังคนอยู่นั่นนี่อยู่ เจ้าคือมัด พ่อเมียก่อน
เย็นเย็น
อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้น
อ๋อ
อ่าตอนนี้กำลัง ลงรถกัน
แม่ว่าบ้านมาอยู่นี่ละ มาตามมือก็นอน
เอาตูดไก่จะลงพร้อมกันเลยใช่เปล่าโอ้ยลงพร้อม เก่ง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  เก่งหลายเก่งหลาย
นิ่มนิ่ม เพิ่งเพิ่ง
ไป
โหมาว่า
เดี๋ยวเอากินก่อน กินให้หมดก่อนสิคันอันติดมือ มันอยากเล่นดิน ไปไปโอ้ยยังสีตัวเห็นดินนี่บ่ได้เลยแม่กับลูก ดินหอมหอม
กินพร้อมบ่
แม่นจัน
เป็นอะไรไอ้อันนั้นแม่ธาตุ
ไปแล้วไปแล้ว แม่นเขาจะกินแบบธรรมชาติของเขาเขาก็บ่ได้กิน ถ้าบ่หอมก็บ่กินเลยค่ะ
โอ้ไม่น่าถึงว่าไอ้ช้างป่าเขาไปกินดินโป่งอ่ะ
จ้าแม่น
กินดินโป่งดิน
ดินหอมหอม
ตามเขาใหญ่ เขาก็ไปทำโป่งเทียมมาเพื่อไปผสม แสดงว่าช้างทุกเชือกเขากิน
จ้ามันจะเป็น
ดินตรงเนี้ย
โอ้ยมันเล่นบ่ได้มันเล่นบ่ได้ ไปไปไป บ่ทันกินแน่สิเอาไปหยังอุ๊ย มันบ่หอบดอกบ่ทันหิว ไปไปไปอ้วน ต้องลากสู่ไปเลยค่ะ พ่วงเหมือนตอนเด็กเลยเก่งเก่งเก่ง แต่น้อยๆผมกับพ่วงจังสี่ละว่าซั่น
เห็นกับขั้นขั้นแขวยังมากินคนมาสั
<laughs>
โอ้ย
มาเลยครับมาเลย ขอหยาย่ายเว้ย
เออเพิ่นบอกให้ตัดเอาอยู่ตัว มาบ้านเหมือนว่าตัดให้มันโปร่งใหม่
ถ้าคนอยู่บ้านตกแห้งมันบอก
อุ้ยอุ้ย เอาแล้วเอาแล้ว ทั้งแม่ทั้งลูกเลยบัดนี้
เจอคนแล้วเจอคนแล้ว อยากครอบตัวแล้วอยากครอบตัวแล้ว
อืม ไปไปไป เอามาปีไก่เขาเกี่ยวเขาเนาะปีนี้เขาพาได้เกี่ยว
หูเส้นทาง
งานก้อนเมเลย ทางนี้ผมเคยมาจำได้จำได้อะ น้ำหนาเมเลยค่ะ
อาจารย์ได้เคยตี จำได้ตี ได้ว่า
พ่วงข้อไปเลยค่ะ ใบไม้ เขียวล่ะ
หญ้าธรรมชาติ
โอ้นี่มีใจ
ไม่ปล่อยนะ
ไปกินใบคอย
ผมก็ได้กินนะของอยู่ผมก็ได้กิน
ไม่ค่อยจะมักเด้อ
เออ
แม่นจ้ะเพราะว่าอยู่พุ่นตะกลางบ่มี
นี่ละของธรรมชาติ กำลังปรุงพอดีครับ เล่าปวดปวดแล้ว
วันนี้ขอมาเป็นช้างป่า ไปไปไปกินอยู่ในสวนเฮาพุ่น เกลือก็มี
แต่ว่าตั้งแต่ทายทางมานี่ก็ก็ไฟความมักอยู่ได้
อืม
ของธรรมชาติ
แต่ว่ารสชาติของเขาถูกปาก
ครับเพราะว่ามันกินแบบของธรรมชาติ
จ้ะ
ไอ้หมูนาเนี่ยเกียเนี่ย คือเขาแบบว่า เอาไป
ระวังสั่งเด้ออุ้ยตกหลุมนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย เขาถมน่ะ เขาก็บ่แผ่วไว้
อ๋อนี่วะ
เออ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 เป็นน่ะบ่น้ำหนักหลายยันพัวลง วันบ่ทันเน้นบ่ทันอยู่ตู
อ๋อนี่ตัว
ไปไปไปจริง
มาแล้วทุ่งหญ้าสมนาเรามาแล้วถึงทุ่งหญ้าสมนาแล้วโอ้โห เขียวเลยเขียวเลยท่านผู้ชม
มาแล้วมาแล้วถึงแล้วที่เก่าเวลาเดิมนะโมว่า
เรามาเตรียมเสบียงไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
บ่อยากได้อาหารเข้ามาแต่ฝุ่น บ่อยากได้อาหารมาแต่ฝุ่น
ไปไปไปเมโมไปเข้าที่ก่อน
ต้องอาหารธรรมชาติไปไปไป
เข้าห่มไปเข้าห่ม
ถึงแล้ว
ไปโซนไหนเอ่ย เจอแล้วเจอแล้วที่เก่าเวลาเดิม
มัง มังนี่
อืมหมดแล้วครับนี่